ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาปล่อยวาวอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับเป็นว่าวจุฬาชุดร้อยเส้นครับ แล้วครับ ที่เด็กปักใต้ด้วยครับ ตัวนี้ก็ลายเล็กกี้ครับ ตัวนี้ชุดหน่วยเส้นครับ ที่ในปักใต้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามครับตอนนี้ก็ครับก็ ติดตามหนึ่งหมื่นกว่าแล้วครับขอบคุณมากๆครับ ทำงานข้อมูลการทำว่าวก็ก็มันได้ครับ อยู่บางทีจังก็ยุ่งเหมือนกันครับส่งก็เอาไปด้วยครับ ช่วงนี้ มีคนสั่งว่าวก็มาก็เยอะ มาก นี่ครับแต่โยยทำไม้ตามคิวครับ ข้อมูลการทำว่าวก็ก็ไม่ได้ครับ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับจังจะกล้าไปต่อไม้ครับ นี่ก็ จังก็จะทำว่าว ไว้เรื่อยๆครับ ว่าปีหน้าครับ เอฟ ซี ที่โรงงานจังก็จะได้ดันตวงที่ทุกคนครับ ต้องก็ไปด้วยครับอาจจะ ตอบจ้าด้วยว่าไม่ค่อยได้กล้าไปตอบครับแต่ว่าก็ ทยอยตอบมาให้ครับ นะครับ นี่ก็ มาจุ่มว่าวจุฬาชุดหนึ่งร้อยเส้นครับที่ตาลิกกี้ตัวนี้ครับ ที่ในปักใต้ครับมาดูครับว่าจะ ขึ้นแบบไหนครับ ชอบอะไรก็เจก็ติดตามมันไว้ครับข้อมูลงานต่ำว่าวก็ก็กันมาได้ครับไม่ผิดหวังครับไม่ว่างวิจาครับ เอาหมายจุ่มกันเลยครับว่าวจุฬาหนึ่งร้อยเส้นครับ ตัวนี้ครับ จุ่มกันเลยครับ ว่าวจุฬาชุดหนึ่งร้อยเส้นครับที่ในปักใต้ครับ นี่ก็ มาปล่อยจุ่มอีกหนึ่งตัวครับลมแรงๆดูครับ จุฬาชุดหนึ่งร้อยเส้นครับ ยอดนิยมครับ ลายเขี้ครับ หนึ่งสองสาม ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ ติดลมแล้วครับติดลมแล้วครับ ขึ้นฟ้าแล้วครับ ตอนเย็นเกือบหกโมงแล้วครับ ขึ้นแล้วนะครับ ลงมาอีกแล้วครับลงมาอีกแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ อืมขึ้นไปจุ้งแล้วครับ ขึ้นไปจุ้งแล้วครับขึ้นไปจุ้งแล้วครับ ว่านครับขึ้นไปจุ้งรุดเรียบร้อยแล้วครับนู่นครับ จะมาจุ้งครับ มองเห็นเลยครับ นู่นครับเรื่องเรื่องครับ ติดลมแล้วครับ ติดลมมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับป้านกับชุดนี้ครับชุดหนึ่งร้อยเส้นครับรายละเอียดครับรายเล็กที่ ลมดีครับ โอเคครับป้านครับขอบคุณหวังตอนติดตามครับ จบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งมาด้วยครับเพื่อตานจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับในการ ทำหมอและก็ต้นทำหมอครับ โอเคขอบคุณมากครับไม่มุ่นกับลมแรงครับ นุ่นกับไปด้านนู้นเลยครับ ลมแรงมาครับวันนี้ เมื่อกี้กระดาษ ตะลุไปเลยครับตัวนี้ครับกลับปติดไหมครับก็ป้านนี่เรียบร้อยแล้วครับ โซ่ลงกันไหมครับ เฮ้กดดังครับโอเคขอบคุณมากครับ